ด่วนที่สุด เกาหลีใต้สั่งงดทุกเที่ยวบินไปกัมพูชาทันที ใครเป็นคนเกาหลีใต้พยายามไป โดนจับเข้าคุกสถานเดียวเลย
ใช่ เรื่องนี้ทำเอาช็อกตาตั้งกันไปหมด เกิดความเซ็งแซ่ไปทั่วกัมพูชาเลย
กดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องคุยให้ฟัง วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้แหละทำไมอยู่ๆเกาหลีใต้ถึงต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดขนาดนี้กับกัมพูชา มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คือจุดเริ่มต้นจริง ๆ มันมาจากปัญหาอาชญากรรมต่อคนเกาหลีใต้ในกัมพูชา มันเพิ่มขึ้นเยอะมากจนน่ากลัว
ตัวเลขมันบอกชัดเจนเลย ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย มีคนเกาหลีใต้ถูกลักพาตัวในกัมพูชาไปแล้วมากกว่า 300 ราย
300 รายนี่ถือว่าพุ่งพรวดเลยนะ เทียบกับปีก่อนๆ คือมันก้าวกระโดดแบบน่าตกใจ
แล้วที่น่าสะเทือนใจกว่าตัวเลข ก็คือมีกรณีหนุ่มเกาหลีใต้อายุแค่ 20 ปีเอง ถูกหลอกไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ใช่ และสุดท้ายก็ถูกทรมานจนเสียชีวิต เรื่องนี้เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้าย จุดความโกรธแค้นในเกาหลีใต้แบบรุนแรงมาก
จนกระทั่งประธานาธิบดีเกาหลีใต้ออกมาแถลงเองเลย ใช้คำพูดแรงมาก
แรงสุดๆ ประณามแบบไม่ไว้หน้าบอกว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่มีแต่โจร โจรแม่งโคตรเยอะ คำนี้สะเทือนความสัมพันธ์อย่างหนัก
ท่าทีแข็งกร้าวแบบนี้ก็ตามมาด้วยมาตรการกดดัน
ชัดเจนเลย เป้าหมายคือบีบให้รัฐบาลกัมพูชาต้องจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศให้หมดไปให้ได้
และเขาบอกด้วยว่าจะกดดันไปเรื่อยๆ ไม่มีหยุดจนกว่าจะสำเร็จ
ใช่ มาตรการแรกที่ออกมาก็คือสั่งยกเลิกทุกเที่ยวบินพาณิชย์ระหว่างเกาหลีใต้กับกัมพูชา
ทุกเที่ยวบินเลยเหรอ
ทุกเที่ยวบินเริ่มจากระงับใบอนุญาต2สายการบินที่บินตรงอยู่ก่อนทันที 100% แล้วก็มีแผนจะทยอยลดสายการบินในเครือของเกาหลีใต้ทั้งหมดที่บินไปกัมพูชาให้เหลือศูนย์
ไม่ใช่แค่สายการบินตัวเองด้วยนะ ยังจะไปขอความร่วมมือจากสายการบินนานาชาติอื่น ๆ อีก
ถูกต้องพยายามจะให้ยุติการบินไปกัมพูชาด้วย เหมือนจะปิดเส้นทางเข้าออกเลย
และที่หนักไม่แพ้กันก็คือห้ามคนเกาหลีใต้เดินทางไปกัมพูชา
อันนี้ก็เด็ดขาดมาก ห้ามพลเมืองตัวเองเดินทางไปต่างประเทศเพื่อตอบโต้สถานการณ์แบบนี้ ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะ
ถ้าใครฝ่าฝืนนี่เรื่องใหญ่เลยนะ มีข่าวว่าวันแรกที่ประกาศใช้ก็วุ่นวายกันที่สนามบินอินชอนเลยสิ
ใช่ มีคนเกาหลีใต้กลุ่มหนึ่งที่กำลังจะเดินทางไปกัมพูชานี่แหละ โดนเจ้าหน้าที่กักตัว แจ้งข้อหาทันทีที่เกตเลย สร้างความตื่นตระหนกพอสมควร
แต่ก็ยังดีที่เขาอนุญาตให้คนที่จองตั๋วล่วงหน้าไปแล้ว สามารถยกเลิกได้ฟรี ไม่เสียค่าปรับ
ก็ถือว่ายังช่วยลดผลกระทบให้คนที่เตรียมตัวไปแล้วบ้าง แต่ภาพรวมคือมาตรการมันแรงมากจริง
พอข่าวไปถึงกัมพูชาเท่านั้นแหละ ปฏิกิริยาเป็นยังไงบ้าง
ๆ คือคนกัมพูชาส่วนใหญ่ช็อกตาตั้งเลย ไม่คิดว่าจะเจอมาตรการหนักขนาดนี้
จากช็อกก็กลายเป็นความไม่พอใจ
ใช่ เกิดความเซ็งแซ่วุ่นวายดิ้นกันพล่านเลย ว่ากันว่าชาวเขมรเกือบ 100%ไม่พอใจอย่างแรง
นอกจากไม่พอใจแล้วมีความรู้สึกอื่นอีกไหม
มีความรู้สึกอับอายด้วยนะ พวกเขารู้สึกว่าประเทศตัวเองกำลังถูกประจานไปทั่วโลก ถูกทำให้เสียชื่อเสียง
มันก็คงเศร้าใจแหละที่ชื่อประเทศต้องมาผัวพันกับเรื่องแก๊งอาชญากรรมแบบนี้
แน่นอน และความกังวลเรื่องเศรษฐกิจก็ตามมาทันที เพราะการท่องเที่ยวมันสำคัญกับกัมพูชามาก
พอเที่ยวบินถูกยกเลิกแบบนี้ คนก็พูดกันแล้วว่ากัมพูชากำลังจะเจอวิกฤตครั้งใหญ่
ยิ่งไปกว่านั้นมีรายงานออกมาอีกว่า ทางยุโรป อเมริกาบางประเทศ ก็เริ่มแนะนำหรือบางทีก็เริ่มห้ามคนของตัวเองไม่ให้เดินทางมากัมพูชาแล้วเหมือนกัน
กลายเป็นว่ากัมพูชาโดนผลกระทบซ้ำซ้อนไปอีก เป็นผู้รับเคราะห์ไปเลย
ทีนี้พอเราไปดูความเห็นจากฝั่งคนกัมพูชาเองเนี่ย มันก็มีหลายเสียงนะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่เห็นด้วยกับเกาหลีใต้
เขามองว่ายังไงบ้าง
หลักๆ เลยคือมองว่าเกาหลีใต้ทำเกินกว่าเหตุ โจมตีกันรุนแรงเกินไปเหมือนพยายามยัดเยียดภาพว่าอาชญากรรมมีแค่ที่กัมพูชา
ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว ทุกประเทศมันก็มีปัญหาอาชญากรรมเหมือนกันหมด
ใช่ แล้วก็มีมุมมองว่าประเทศรวยกำลังรังแกประเทศที่จนกว่า การที่ผู้นำเกาหลีใต้ใช้คำว่าประเทศที่มีแต่โจรเนี่ยเขารับไม่ได้เลย มองว่าก้าวร้าวมาก
แล้วมีมุมมองเรื่องตัวหนุ่มเกาหลีใต้ที่เสียชีวิตไหม
มีเหมือนกัน มีการโต้แย้งว่า จริง ๆ แล้วหนุ่มคนนั้นไม่ใช่เหยื่อบริสุทธิ์ แต่เป็นส่วนหนึ่งของแก๊งที่เข้ามาทำผิดกฎหมายในกัมพูชาตั้งแต่แรก
อ้าว เป็นงั้นไป
คือเขามองว่าพอเกิดเรื่องขัดแย้งกันเองในแก๊ง กลับมาโทษประเทศกัมพูชาทั้งหมด
แล้วก็ตั้งคำถามกลับไปที่เกาหลีใต้ว่าทำไมไม่เปิดโปงเรื่องคนเกาหลีใต้ที่อยู่ในแก๊งเดียวกับคนจีนพวกนั้นด้วยล่ะ
ใช่ บางคนถึงกับคิดว่า นี่อาจจะเป็นเรื่องคนเกาหลีทะเลาะกันเอง หรือแก๊งขัดแย้งกันเอง แต่รัฐบาลเกาหลีใต้เลือกที่จะเบี่ยงประเด็นมาลงที่กัมพูชา
เพื่อกลบเรื่องอื่นหรือเพื่ออะไรก็แล้วแต่
การกระทำของรัฐบาลเกาหลีใต้เองก็เลยโดนวิจารณ์หนัก มีการเปรียบเทียบว่าไม่ต่างจากเผด็จการ เหมือนเกาหลีเหนือเลยที่จำกัดสิทธิคนของตัวเองขนาดนี้
แล้วก็มีการขุดเรื่องเก่ามาพูดด้วยนะ ประมาณว่าตอนมีคนเกาหลีใต้ทำร้ายผู้หญิงเขมรทำไมเรื่องเงียบไม่เห็นเป็นข่าวใหญ่
แต่พอคนเกาหลีใต้เสียชีวิต กลับรีบกระจายข่าวไปทั่วโลก ไม่คิดถึงหน้าตาประเทศกัมพูชาเลย
ก็เป็นมุมมองที่สะท้อนความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกันนะ
นอกจากเสียงวิจารณ์ ก็มีท่าทีแบบท้าทายออกมาด้วย
ท้าทายยังไง
ก็ประมาณว่าถ้าไม่อยากมาก็ไม่ต้องมา กัมพูชาก็อยู่ได้ ไม่ต้องมาเที่ยวที่สวยๆของเราก็ได้
เป็นการตอบโต้ด้วยศักดิ์ศรีว่างั้นเถอะ
ใช่ แล้วก็มีข้อเสนอแนวชาตินิยมเลยนะ ให้รัฐบาลเรียกแรงงานเขมรในเกาหลีใต้กลับประเทศให้หมด
โอ้โห อันนั้นก็แรงไปอีกแบบ กลับมาพัฒนาบ้านตัวเองดีกว่าว่างั้น
ประมาณนั้นเลย แต่ท่ามกลางเสียงส่วนใหญ่ที่ไม่พอใจเนี่ย ก็ยังมีเสียงส่วนน้อยที่เห็นต่างออกไปนะ
เสียงส่วนน้อยว่าไง
คนกลุ่มนี้กลับชื่นชมเกาหลีใต้นะ ที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของพลเมืองตัวเองเป็นอันดับแรก
เขามองว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
ใช่ แล้วก็มองว่านี่เป็นสิ่งที่รัฐบาลกัมพูชาควรเอาเป็นแบบอย่างด้วยซ้ำถ้าอยากให้ประเทศพัฒนา
แสดงว่าเขาก็เห็นด้วยว่าปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันต้องจัดการ
ถูกต้อง คนกลุ่มนี้มองว่าการปราบปรามแก๊งพวกนี้เป็นเรื่องจำเป็น ไม่ว่าใครจะอยู่เบื้องหลังก็ตาม ต้องจัดการให้เด็ดขาดเพื่อให้ประเทศมันดีขึ้น
แปลว่าปฏิกิริยาในกัมพูชาก็หลากหลายมาก มีทั้งโกรธ ทั้งรู้สึกแย่ ทั้ง ปฏิเสธ แล้วก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยกับการแก้ปัญหา
ใช่เลย มันซับซ้อนมาก เรื่องเนี้ยมันทำให้เราต้องกลับมาคิดนะว่า เวลาประเทศหนึ่งเจอปัญหาพลเมืองตัวเองถูกกระทำในอีกประเทศหนึ่ง แล้วใช้มาตรการรุนแรงข้ามแดนแบบนี้
มันกระทบอะไรบ้าง
มันกระทบทั้งเรื่องความมั่นคงของคน เรื่องอธิปไตยของประเทศอื่น แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ว่าจริง ๆ แล้วมันเปราะบาง แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแค่ไหน
คุยให้ฟัง จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม ฝากติดตามช่อง คุยให้ฟัง